ดวงของคนที่เกิดในราศีมิถุนนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะ โอ้โหเปิดต้นเดือนมาเนี่ย ปังมากเลยอ่ะ10 เหรียญ เนี่ยโอ้โหการเงินคุณโดดเด่นมากเลยอ่ะต้นเดือนมานี่คือการเงินคุณเข้ามาเพียบเลยนะครับมีเกณฑ์ได้ทรัพย์มรดก ขายที่ได้เนี่ย เงินเยอะมากหลักล้านเลยนะเนี่ยถ้าใครปั้นเงินได้ถึงล้านเนี่ยคุณได้แน่นอนนะครับราศีมิถุนโอ้โหดวงปังมากเรื่องการเงินตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ โอ้โหเรื่องตกงานก็จะได้งานนะธุรกิจ สำเร็จแล้วด้วยนะแต่ว่ามันผ่านความเหนื่อยยากมา แต่มันก็สำเร็จแล้วนะครับ ใครที่ตกงานอยู่ สมัครงานก็ได้งานนะครับงานราชการนี่คือก็ไปได้สวยเลยนะ มีเกณฑ์ได้ตำแหน่ง เนี่ย แล้วก็ใครที่ทำงานเอกชนน่ะได้เซ็นสัญญาระยะยาวเลยเนี่ย โอ้งานดีเงินดีอ่ะเนี่ยช่วงกลางเนี่ยอย่างที่บอกจะได้ตำแหน่งไง อาจจะได้ไปอยู่ที่ไกลนะครับ คนที่ทำงานราชการได้ตำแหน่ง อาจจะไปอยู่ที่ไกลขึ้นนะ แล้วก็มันจะมีอำนาจการตัดสินใจนะในช่วงกลางเดือนคุณต้องเด็ดขาดในเรื่องการตัดสินใจ นะครับเรื่องความรักก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ มันไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่สำหรับคนเดือนมิถุนเนี่ยนะครับราศีมิถุนนะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย มันเด่นเรื่องการเงินไงเนี่ยเห็นไหมเงิน6เหรียญมาช่วงปลายเดือน ใช้จ่ายคล่องมือขึ้นเก็บเงินไม่อยู่อ่ะเราอ่ะนะคนเกิดราศีมิถุนเนี่ย เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับแนะนำเลยนะ ซื้อทองซื้อที่ไว้ ต้นเดือนมาได้เงินเนี่ย ใจบุญไง ใจบุญด้วยทำบุญทำทานชอบช่วยเหลือคน ใครมายืมก็ให้เขายืมแบบเนี้ย นี่แหละ นะเก็บเงินไม่อยู่นะครับ ราศีมิถุนในเดือนกุมภาพันธ์ปลายเดือนก็ยังเหนื่อยไง เพราะงานมันเด่นเรื่องงานตั้งแต่ต้นเดือนน่ะปลายเดือนมาก็ยังเหนื่อยอยู่ เจ้าของกิจการที่เป็นผู้หญิง ก็ยังเนี่ยยังไปได้อยู่นะ ยังบริหารได้ยังไปได้ไม่ติดขัดอะไรเลยคือดวงปังมาก ของคนเกิดในราศีมิถุนเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ สุดยอดอะ สุขภาพก็แค่อาการปวดเมื่อยตามร่างกายเนาะเพราะคุณมันโหมงานหนักไงเนี่ยก็ต้องระวังนะครับ อย่าลืมนะครับว่า นี่เป็นการทำนายโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะอะไรที่ดีก็ขอให้ซึมซับเข้าไปนะครับอะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปใส่ใจ เนาะไม่ต้องไปคิดมากนะครับเอาไว้เตือนสติตัวเองก็พอ นะครับ